Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงโนจะพาทุกคนไปเที่ยวว่าราชบุรีมีอะไรดี โอเคไหม
เอาจริงปะ นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำสารคดีเชิงท่องเที่ยว Secret Scene of Ratchaburi และรอบนี้เนี่ยได้เกียรติจากนายกไก่กังวานมาเป็นไกด์พาชมด้วย
นายกหล่อมาก
นายกมาเองขนาดนี้เนี่ย โนจะได้มุมลับที่หลายๆคนยังไม่รู้แน่นอน ที่แรกพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรี
อันนี้คือสมุดที่จะสแตมป์ตราราชบุรีนะคะทุกคน สวยมาก
เออ แค่ทีแรกก็อดใจซื้อของที่ระลึกไม่ไหว จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยมีประวัติราชบุรีมากรรมต่างๆ
ประติ เพียบเลย
เอาเป็นว่าไปดูได้ทางคลิปหลักนะคะ ก่อนจะไปกินข้าว นายกไก่ก็พามาชมจวนผู้ว่า เพราะใกล้กันมาก
หยอกค่ะหยอก
อะไปแกล้งเจ้าของร้านซะละ นี่ก็คือร้านแตงอร่อยมากทั้งของหวานของคาววิวอีก
แต่เสีย
อย่างเดียวเลย ขอกระต่ายผัดเผ็ดที่อยู่ในกรงก็ไม่ยอมให้งอนละแต่จะไปซ้ำเมื่ออิ่มท้องหนังตาหย่อนจนได้ที่
ฮ่าฮ่า
เอ้ย ก็มาแวะสักการะพระปรางที่วัดมหาธาตุวรวิหาร
โอ้
คนต่างชาติเยอะมาก ก็อย่างที่บอกแหละ ราชบุรีเนี่ยเป็นเมืองประวัติศาสตร์สายมูที่แท้ทรูแล้วนายกไก่ก็พาโนไปอีกหลายวัดเลย
แล้ว
จะบอกว่าใครไปดูคลิปหลักนะ คุณจะได้ ได้ ได้กินข้าวขาหมูไงครับ โอ้ทรงนี้หิวชัวร์จะบ้า แค่จะบอกว่าทุกคนจะได้รู้จักสถานที่ลับๆที่น้อยคนนักจะรู้ สายมูอย่างเราเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาด ไปขอหัว เออขอพรกันได้ แต่ละสถานที่เนี่ยก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันไป เอาเป็นว่าไปดูได้ในคลิปหลักนี่คือสิ่งที่โนรอคอย
และนี่
ขาหมูนำโชคเครื่องแน่นกัดทีเนี่ยละลายในปาก
เครื่อง
ร้านเนี่ยอยู่ที่ตลาดเก่าโคยกีเดินออกมาริมถนนมาฝั่งริมน้ำกันบ้างนี่คือตลาดโคยกีที่นี่คนเยอะมาก
เลย นี่ โอ้
ไม่ได้เดินดีๆกับเขาอะเพราะมีแต่คนทักนายกไก่อะไร
คน
friendly เกินตลาดที่นี่เนี่ยก็จะเจออาหารที่หลากหลายมาก โดยเฉพาะอาหารท้องถิ่นมีน้องๆมาเปิดหมวกด้วยอะแต่ละคนคือน่ารักแสดงเก่งมาก
ถิ่น
และกลางคืนเนี่ยโนก็พักที่ Space ห้าสิบเก้า Hotel
สบายมาก
ต่อด้วยวันที่สอง
มื้อเช้า
ก็ต้องเติมท้องด้วยร้านท้องถิ่น อย่างร้านข้าวมันไก่ไทย ร้านนี้เด็ดมาก กินของคาวไปแล้ว เดินมาอีกฝั่งถนนไม่ถึงสิบเก้าก็จะเจอร้านฟังก์ชัน ร้านนี้ใหญ่มากเหมือนเป็นศูนย์รวมของคนในเมืองราชบุรีเลยถ้าโนมาราชบุรีอีกอะโนจะมาที่นี่อีกแน่นอน
ถ้า แก
ฟังนะ เค้กอร่อยมากเครื่องดื่มและเค้กมีให้เลือกฉ่ำโนกับทีมงานเนี่ยลองประมาณเจ็ดเมนู
เครื่อง
อร่อยทุกเมนูต่อกันที่
มา
Slow Bar กันบ้าง ที่เนี่ยมีชื่อว่าพอตาว่านะใครสายชิลสายกาแฟดริปเนี่ยต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน
โน
นอกจากกาแฟเข้มข้นแล้วเนี่ยเขายังมีเครื่องปั้นดินเผา ให้เราได้ออกแบบลวดลายหรือว่าปั้นดินเผาขึ้นมาเองได้ด้วยนะ
ปัน
ไปชมบรรยากาศวิวสวนไป เออนี่คือผลงานเงาเงาของโน
และฟิน
ที่ทุกคนเห็นเรียงรายกันอยู่ขนาดนี้ใช่แล้วค่ะจะกินหมดหรือเปล่ามีเมนูเยอะมาก
ที่นี่
ที่นี่เนี่ยเป็นร้านดั้งเดิมของจังหวัดราชบุรีเลย เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ก็ว่าได้ ชื่อร้านติ่มซำราชบุรี ที่ถูกใจมากๆเลยเนี่ยเขามีอาหารให้เลือกเยอะมาก ซึ่งเชฟเนี่ยก็เป็นคนใต้ด้วยนะ ถูกใจคนใต้อย่างโนมาก เพราะว่าอาหารเนี่ยเจ้มจนสุดๆเนี่ยเนี่ยผัดใบเหลียงจานนี้เนี่ยโคตรเด็ด และหลังจากนี้เนี่ยนายกไก่ก็พาโนไปหลายร้านมาก ทั้งร้านบะหมี่กำเชงที่อร่อยมาก เส้นสดนี่โคตรฟิน โนถึงกับต้องซื้อกลับบ้านไปตุนไว้สองถุงนะท้ายด้วยคาเฟ่แล้วก็ของหวานอีกหลายๆร้านเลย
ตบท้าย
จริงๆอ่ะโนมาที่นี่โนได้ทำกิจกรรมหลายอย่างมากๆ ทั้งๆที่โนเนี่ยอยู่ในเมืองจะบอกว่าใครที่เบื่อเที่ยวป่า
อยาก
เที่ยวเขาเนี่ยก็ลองมาเที่ยวในเมืองราชบุรีดูนะคะ มีอะไรให้ทำเยอะมาก โนเนี่ยได้อะไรหลาย ๆ อย่างเลย
เอาเป็น
ว่าใครที่อยากจะรู้ unseen เมืองราชบุรีเนี่ย เข้าไปดูได้ในคลิปหลักเลยนะคะ บ๊ายบาย